โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคน ตอนนี้อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ NewSiam นะครับทุกคนหรือเรียกว่า NewSiam Z Return ดีกว่านะครับทุกคนก็เซิร์ฟนี้นะครับผมตามชื่อเซิร์ฟเลยก็เป็นแนวสยามนะครับทุกคนซึ่งเซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับทุกคนก็แบบว่านี่ฮะของโปรโมชั่นก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ฮะก็แบบว่ามีเป็น 50 90 150 300 แล้วก็ 500 นะครับผมซึ่งเซตจะต่างกันแค่ 150 กับ 300 นะครับในโปรโมชั่นหลักนะครับผมแล้วก็ปงปืนก็ตามนี้เลยครับมีตรงมีตู้ให้ที่สำคัญคือมันจะมีของ rare นะครับก็คือนี่เลยทุกคนนี่ฮะ 1,800 บาทขึ้นไปนะครับจะได้รับเป็นเซตไอรอนแมนนะครับผมโอ้โหแค่ไอรอนแมนก็ 1,800 แล้วนะครับทุกคนก็คือเป็นของ rare ครับเอาง่ายๆแล้วก็มีเป็นปืน SCAR 2,000 นะครับโห SCAR ไฟนี่ผมคิดว่าน่าจะแรงพอสมควรนะครับเพราะมัน 2,000 บาทแล้วเป็นกลไงเป็นเคคือแบบ แรงอ่ะกูว่าต้องแรงแน่นอนครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ Barrett นะครับผมหรือ M107 สยามนะครับผมก็ราคา 2,500 นะครับผมแต่ชื่อมันคือว่าอะไรอ่ะ M107S นะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายคือเซ็ตทอนะครับผมทอขาวพร้อมกับ QLB นะครับผมอันนี้คือราคา 4,000 ก็คือเรียกง่ายๆคือเซ็ตเนี้ย rare ที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ของฟาร์มต่างๆก็จะประมาณนี้เลยนะฮะก็บอกเลยว่าตอนเนี้ยเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นะครับผมเซิร์ฟเลยมีแค่เซิร์ฟฟาร์มก็จะมีเป็นเซิร์ฟตรงนี้นะครับทุกคนกับตรงพรีเมียมก็แอดบอกว่าเซิร์ฟ PVP ยังไม่ได้ทำมาให้นะครับเนื่องจากว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดก็เดี๋ยวเขาจะทำมาให้ตามทีหลังนะครับเซิร์ฟ PVP ระหว่างนี้ใครมาก็ต้องฟาร์มก่อนนะฮะหรือถ้าใครรวยก็เติมไปนะ <laughs> ตามกำลังเงินครับผมแต่ถ้าใครไม่มีเงินเนี่ยก็ฟาร์มได้นะครับเพราะว่าของฟาร์มเนี่ยมันก็ drop ประมาณนี้เลยนะเห็นไหมทุกคนนะฮะก็ drop ของเติมด้วยครับคือ drop 300อ่ะมี drop 300นะครับประมาณนี้เลยโอเคทุกคนส่วนตัวละครที่ผมใช้อยู่เนี่ยขายเป็น GC ก็มีนะครับหรือจะฟาร์มเอาก็ได้นะครับของฟรีนะครับทุกคนโอเคพอแล้ววันนี้ผมจะไปกับเซตทอนะครับผมคือเซตที่โหดที่สุดในเซิร์ฟนะครับทุกคนในตอนนี้ไม่นับเซต Devil นะเพราะว่า Devil ตอนนี้ยังไม่มีนะครับในเซิร์ฟมีแค่ทอกับ QLB ผมจะเอาไปฟาร์มให้ดูนะครับบอสสักตัว2ตัวว่าของที่ drop จากบอสเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้ตัวละครผมเนี่ย skill ก็ไม่มีเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าตัวเปล่าๆเหมือนกันครับนะก็คือ EP ไม่มีอ่ะเอาง่ายๆนะครับทุกคนป่ะจังหวะนี้ขอลงไปเซิร์ฟพรีเมียมเลยละกันนะครับผมดูว่าผมจะเกิดตรงไหนนะครับไปพรีเมียม5เลยละกันนะฮะ มาดูว่า บอสจากเซิร์ฟเนี้ยจะของ drop ดีแค่ไหนครับ drop ง่าย drop ยากแค่ไหนจะยิงสัก 4-5 ตัวแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเกิดเมืองไหนนะครับ ดูทรงแล้วงานนี้ต้องวิ่งยาวๆครับผมวิ่งแบบพี่ตุลนะก็ <laughs> ใครเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไปทุกคน รอเข้าเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะฮะ สำหรับใครที่คิดถึงคือเฉยเลยบะอุปสรรคเหนือดาดก็ <laughs> ถ้าใครคิดถึงแนวสยามอะไรอย่างงี้ก็มาเล่นได้นะครับผมเดี๋ยวดูเมืองก่อนนะ เฮ้ยสวยดิผมเกิดแคมป์โพสโดนแคมป์โพสแคมป์โพสแคมป์โพสซิตี้ โอ้นี่แคมป์โพสที่เป็นเมืองแบบว่าสมัยก่อนเล่นเซิร์ฟแท้นี่โหดักฟาร์มกระนาวนะฮะทุกคนมาจังหวะนี้ก็เดี๋ยวซื้อแม็กให้พร้อมก่อนนะฮะแม็ก AW เราจะไปยิงบอสดูนะครับว่าใช้กี่แม็กนะครับผมว่าไม่น่าเกิน10แม็กนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมารีแม็กใหม่เลยโอเค ตอนนี้ใกล้เช้านะปรับเวลาไม่ได้ทุกคนเซิร์ฟนี้นะฮะ set time ไม่ได้ไม่ใช่ผมลองให้ดูขนาดผมไม่ดีเดฟนะ ไม่ได้นะครับทุกคนมารู้สึกว่าบอสจะเกิดแถวนี้พอดีนะครับใช่ปะ ทุกคนเจอบอสแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหาที่ยิงบอสก่อนนี่เลยตรงนี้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  โอเค มาทุกคนผมจะทำการยิงบอสให้ฟังกันนะฮะทุกคนว่า ผมจะหาที่แบบว่าบอสตบไม่ได้ดีกว่านะหน้าจอมันแดงครับคือแบบไม่ชอบอ่ะถึงแม้เราจะโดนตีไม่ตายก็เถอะ แต่นี่ตัวผมไม่มี skill นะครับบอสเลยตีเข้า ผมคาดว่าถ้าตัวมี skill อ่ะบอสน่าจะตีไม่เข้านะครับ หนึ่งนัดนะฮะสองนัด ไม่โดน ว่าเริ่มใหม่ดีกว่าให้บอสเริ่มรีก่อนผมว่าเริ่มใหม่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  <laughs> กูก็โง่ยิงอย่างนี้นะครับผมจะเอาใหม่ทุกคน ยิงให้ดูว่าบอสยิงกี่เม็ดตายนะครับเราให้บอสเลือดรีก่อนโอเคน่าจะเลือดรีแล้วสักพักนานขนาดนี้นะครับ โอเคทุกคนมาเรามานับดีกว่าครับว่ากี่นัดนะฮะยิงหัวเลยหนึ่งนัด สองนัด สามนัด สี่ ห้านัดพังนะโอ้โหทุกคนพังง่ายนะครับผมไม่ใช่พังตายง่ายมากทุกคนแล้วก็ drop ของเฮ้ยก็ drop snipe ง่ายอยู่นะครับทุกคนแต่ก็ยังไม่ snipe rare นะผมก็ถือว่าโอเคพวก snipe พวกกลของดีๆนะ drop ง่ายนะแต่ถ้าของ rare ๆเงี้ยก็ โอกาสก็ตามนี้เลยนะทุกคนเนี่ยอันนี้คือ อันที่ได้ง่ายสุดจะเป็นเกาะเขียวเนี่ยฮะ25ไม่ใช่สินี่ครับพวกนี้ครับ 35% นะฮะลองมาก็พวกอันนี้แต่รู้สึกว่าพวกเนี้ยจะเป็นของแรงนะทุกคนโดยเฉพาะ snipe กระบอกพวกเนี้ยโอกาส drop 10%เนี่ยก็ M1 เฮ้ย M1 โอกาส drop 10%จริงจังอ๋อคนละกระบอกกันผมตกใจคิดว่า M1 2005 คนละ M1 กันนะฮะทุกคนอันนี้ M1 สยามอันนี้ M1S นะครับผมขอเรียกแยกดีกว่านะครับเพราะว่าอันนี้มันไม่มีธงสยามนะครับโอเคทุกคน ไปหมดเมืองนี้บอสจะมีตรงไหนวะ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะเมืองนี้มันจะมีอยู่ 2-3 จุดป่ะแคมป์โพสอะตัวนี้จุดหนึ่งป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ป่ะ ใช่ป่ะวะ แคมป์โพสแคมป์โพส เฮ้ยใครส่งสัญญาณวิทยุอะไรไอสัตว์ แม่งเหมือนเสียง airdrop ใน NewZ เลย เดี๋ยวถ้าไม่รู้จริงเนี่ยผมจะไป airport แล้วกันนะครับแล้วก็ย้ายเซิร์ฟมาดีกว่าโอเคทุกคนงั้นผมเดินทางเลยด้วยกันเป้าหมายผมคือ airport นะน่าจะเช้าพอดีเดินทางไปก็ <laughs> มาวิ่งกับผมนะทุกคนกันผมเหงานะวิ่งไปด้วยกันทุกคน airport ตรงยาวทางนี้ฮะ โอเควิ่งยาวๆผมเพราะว่ารู้สึกว่า มันน่าจะลงเซิร์ฟย้ายเซิร์ฟเนี่ยน่าจะเกิดตรง map เดิมนะครับผมแค่อาจจะขยับพื้นที่นิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองลงไปดูว่าถือว่าเป็นการลองลงให้ดูนะครับว่าถ้าย้าย map ย้ายเซิร์ฟเนี่ยแต่อยู่ map เดิมตัวละครเดิมเนี่ยจะจุดเกิดจุดเดิมหรือเปล่าแล้วก็มี protect หรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะขอบให้ เพราะถ้าขอบให้นี่คือบอกเลยว่าน่าจะเกรียนกันน่าดูนะฮะ ไปฮะ วิ่งตรงสู่ airport เซตทอมาเนี่ยเซตทอเซตแรกของเซิร์ฟอะครับ แต่ยิงบอดี้5นัดตายถือว่าโอเคนะ ไปครับทุกคน วิ่งกันต่อ ผมได้หัว night vision มาหนึ่งนี่หว่า ถือว่า drop ง่ายนะสำหรับของ 25% ในหมวก night vision เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้วิ่งยาวครับผมว่าใกล้ละใกล้ละใกล้จะหมดแรงแล้วโอ้โหโอ้โหติดเขาอีกเราต้องมาข้ามเขาไปด้วยกันท่านผู้ชมนะฮะต้องข้ามเขาว่าผู้ความรวดเร็วนะทางตรงคือทางที่ดีที่สุดไปตรง ตรงอย่างเดียวครับเดี๋ยวหลง ไม่ได้ครับมันเสียเชิงโอ้โห แต่พอดีครับผมพอเราไปถึงเมืองเนี่ยมันน่าจะเช้าแล้ววิวน่าจะสวยพอดีครับแบบสวยสดงดงามครับ แต่ก็ถ้าคนอื่นเอาเซตอื่นธรรมดาฟาร์มเนี่ยผมคิดว่าก็ระวังบอสตีเจ็บเหมือนกันแหละผมว่านะครับอาจจะเหมือนเซิร์ฟแท้แหละนะฮะหรือเปล่านะน่าจะใช่แหละโอ้โหเดี๋ยวตายอะจะตายเอา <laughs> ตายที่เป็นเรื่องเลยนะครับ ประเด็นคือตัวผมไม่มี skill ไงเลยแบบเจ็บเยอะปั๊มยาขึ้นน้อยนะฮะขนของได้น้อยแล้วก็ต่างๆกันนะครับน้ำวิ่งหมดไวนะฮะ ก็แนะนำใครมาก็ช่วงนี้ก็ดีแหละที่เขาไม่ให้เซิร์ฟ PVP มามันก็จะสดเกินนะแบบว่ามาถึงมึง ไม่ฟาร์ม skill ไปบวกเขานี่เสียก็เสียนะครับปั๊มยาก็ไม่เต็มถึกก็ไม่ถึกเท่าเขานะครับตีก็ไม่ค่อยแรงนะฮะเวลานั่นแหละ พอแล้วคือฟาร์มนาทีนี้ถ้าใครมา NewSiam นะครับเซิร์ฟ NewSiam ก็ให้ฟาร์มก่อนดีกว่าครับฟาร์มให้เรียบร้อยก่อนนะฮะฟาร์มให้เต็มที่นะครับ ตอนนี้หมดแล้วตอนนี้น้ำวิ่งหมดอีกแล้วนะฮะดูดิหมดไวมากเลยวิ่งแบบเดียวนะครับดูดิ ไหลปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วปั๊มน้ำนี่คือได้ไม่ถึง 80% นะ รู้สึกว่าปกติมันจะให้เยอะนะขวดเนี้ยให้เกือบเต็มนะครับ เกินครึ่งไปเยอะอยู่แต่รอบนี้เกินครึ่งนิดเดียว นะฮะดูดิ นะครับเพิ่มน้อยนะ พอแล้วคือ skill แม่งมีผลสัสๆเลยนะ บอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยของมีราคาแน่นอนนะครับเพราะว่า คือส่วนมากก็ของเติมโปรโมชั่นมันก็มีแค่นั้นนะแล้วของบางอย่างไอ้พวกสไนสีฟ้าเห็นไหมสไนสยามอะลายสีอันนั้นก็น่าจะขายได้แพงเพราะว่าไม่มีในโปรโมชั่นนะแล้วผมคิดว่าน่าจะโหด กว่าสไนไอ้เนี้ยผมว่านะไอ้กระบอกเนี้ย ผมคิดสองกระบอกเนี้ยผมคิดว่ามันโหดกว่าโหดพอๆกับ VS เนี่ยเชื่อผมปะโหดพอๆกับ VS 300เชื่อผมดิ เชื่อขนาดเซ็ตมันยัง drop เลยทุกคนเห็นไหมเซ็ตมัน drop 5% ยากมากนะครับแต่ใน 10% ก็อาจจะพอๆแหละทุกคนนะครับความแรงของปืนอะ เดี๋ยวจะเบากว่านิดนึงนะเพราะโอกาส drop ที่มันต่างแค่ 5% นะครับกับของ300 มาถึงเมืองละทุกคน เรามาวิ่งหาบอสดีกว่า รู้สึกแบบนี้บอสจะมีอยู่2ตัวป่ะปะ ใช่แหละ2ตัวข้างในตัวหนึ่งข้างนอกตัวหนึ่งนะครับ มาทุกคนประเดิมวัดเลยเอา ไม่โดน 1 2 3ไม่โดน ไม่โดน 4 5บอลเลื่อนรีครับเลยต้อง6นัดเพราะว่าเมื่อกี้เรายิงว่าวกะระยะลงไปเยอะ SVD แล้วครับก็นี่ถือว่าเกลือแล้วกัน SVD ก็น่าจะยิงใครเขาไม่ค่อยตายทุกคนผมว่าเราก็ไม่เก็บแล้วกันนะครับเราจะเก็บไปของแร่ ไปทุกคนไปต่อครับ ทางเข้าทางนี้โอเค ใกล้เช้าละตอนนี้ตัวที่2ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตัวที่3เลยนะครับ อยู่ไหนเอ่ย หรือบอกอย่าบอกว่าอยู่ข้างนอกไอ้ อุตส่าห์วิ่งออกมามันดันอยู่ข้างนอกทุกคนนะครับ ชัดเลยชัดและใช่นะครับไปครับ เอาแม็กหมดนะฮะ1นัด 2 3 4 5เลือดรีครับ6โอเคครับผมก็ประมาณ5นัดแหละครับแต่คือผมอย่างที่บอกไปว่าเลือดรีอันนี้คือของดีถือว่าโอเคนะครับสำหรับ NVIDIA ถือว่าไม่แย่ครับไม่ดีไม่แย่เกินไปนะครับโอเคทุกคน บอสน่าจะหมด map แล้วป่ะ ตอนนี้น่าจะหมด map แล้วนะครับผมเพราะว่ามัน เกิดแค่2ตัวนะฮะหรือว่าเดี๋ยวผมเช็คข้างในดูก่อนนะ ปกติมันต้องมีข้างในตัวหนึ่งหรือว่าไอตัวข้างนอกอะเมื่อกี้ก็คือตัวที่แบบ คน drop ข้างในแต่มา bug drop ข้างนอกหรือเปล่าครับผมว่านะครับน่าจะใช่นะโอเคงั้นผมขอทำการดิสเพื่อทำการไปหาจุด แบบจากบอสอื่นดูนะครับลองดิสดูนะครับว่าบอสเนี่ยมันจะเกิดหรือเปล่านะครับเอ้ย <laughs> ผมจะเกิดตรงเดิมหรือเปล่านะฮะหลอนแล้วกูหลอนแล้วไปทุกคนฮะ ตอนนี้เรายิงไป3ตัวแล้วนะครับผมก็ จะมาดูครับว่าจะยิงสัก5-6ตัวเนี่ยดู5ตัวแหละ5ตัวพอดีแหละนะครับว่า โอกาส drop ของพวก 10% เนี่ยอะไรเงี้ยจะมี drop หรือเปล่านะฮะ ซึ่งผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าอัตรา drop ของตัวละครเนี่ยมันจะ drop มาเป็นรูปร่างเป็นกล่องใช่ปะตัวละครอ่ะใช่ปะแล้วเอาเข้าคลังมันก็จะหายปะ เมื่อกี้เข้าเซิร์ฟ5นะครับเราไปเซิร์ฟ1ดูพรีเมียมกันปะวะพรีเมียมไปพรีเมียม1ทุกคนครับลง มาดูกันครับว่าจะเกิดตรงไหนครับจะขอบให้หรือเปล่าหรือจะมี protect ระยะจุดให้เรานิดนึงนะฮะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเหมือนเซิร์ฟแท้คือ เกิดให้เมืองเดิมแต่อาจจะย้ายจุดแล้วก็มี protect นะครับแต่ถ้าขอบให้นี่คือโกงมากบอกเลยว่าโกงแน่นอน คงจะถูกใจใครหลายๆคนนะเพราะสมัยก่อนนี่ <laughs> ใครที่แบบเคยเล่นนี่แบบว่าขอบล่าสไนกันเพียบนะเซิร์ฟแท้ แต่เซิร์ฟสยามนี่ผมไม่ ค่อยได้เล่นนะโอเคเหมือนเซิร์ฟแท้จริงเลยครับก็คือ เกิดแบบเดิมถือว่าแบบเดิมแต่ว่าคือมันย้ายจุดให้เรานะเพราะว่าเรา ดิตรงนู้นถ้าใครรู้จุดดิก็จะสบายหน่อยครับว่าดิตรงนี้เกิดตรงนั้นนะฮะก็สบายแต่ผมไม่รู้ไง อ้าวมีรถ drop ด้วยนะครับผมทุกคนก็หมดปัญหาเรื่องการวิ่งไวนะฮะไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันมีรถให้นะครับ ว้ายยิงลมอายิว นี่ผมว่ามายืนลองดู2ตัวดีกว่าครับผมมา2ตัว2ตัวเอาแบบว่า ยิงทีเดียวเลยดีกว่าแบบว่าไม่ต้องแบบจอแดงครับจะได้ภาพสวยๆหน่อยเผื่อจะมีของดีๆ drop นะครับ2ตัวติดอ่ะแบบมาให้หมดอีกตัวนึงด้วยมาให้หมด อ้าว อีกตัวนึงดื้อไม่มาเฮ้ย มาทุกคน2ตัวนะครับทุกคนมาเราจะทำการยิงบอสกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับทุกคนสำหรับ2ตัว มาทุกคนเริ่ม เดี๋ยวเราใส่แม็กก่อน1นัดนะฮะ2เฮ้ยอ้าวโดนตัวอื่นแทน งามไส้ แต่มันน่าจะพอดีนะคนละ5นัดนะครับแต่คือ เลือดจะรีก่อนหรือเปล่า นี่ก็ไม่ทราบ อ้าวผีเล็กตายดีจริงๆชิบหายไม่ใช่ไหมครับอย่าไปรีบครับเฮ้ย เฮ้ยทุกคนมาแล้วว่ะ มาแล้วทุกคนสำหรับเซต Heavy นะครับ Heavy ในตำนานนะฮะแล้วก็มีอะไรอีก นอกจาก Heavy มีอะไรดีๆไหม เดี๋ยวขอ search แป๊บนึงครับ Nvidia ก็ถือว่าโอเคกลางๆก็ได้เงิน เฮ้ยเงินกองละ300 ดอลลาร์เงินก็ไม่ได้ drop เยอะนะฮะเขาไม่ได้ drop แบบเวอร์วังอลังการแล้วก็เฮ้ย ARK 1 ST ครับผมก็มาแล้วครับมาแล้วครับ ARK อันนี้คือ นี่ฮะของโอกาส drop 20% กับ 15% มาแล้วนะครับผมภายใน5ตัวซึ่งผมคิดว่าถ้ามัน drop ขาดเนี้ย ตัวละคร 5% กับ ไอเซตน้ำ 10% อ่ะมันคงไม่ยากเกินไปหรอกครับเนี่ย 2.5% แล้วก็ 5% แล้วก็เนี้ยคงไม่ยากเกินไปครับทุกคนเอ้ยไปอีกนะ LM ปืนนี้ไม่เฮ้ยปืน LM7 เนี่ยโอกาสมันแค่อันนี้เองเหรอ 5% เท่ากันแสดงว่าอันเนี้ยน่าจะกากกว่าแล้วล่ะทุกคน300จะโหดกว่านะครับขอโทษนะครับผมพอดีผมเพิ่งสังเกตนะขอโทษตาผมทั่ว โอเคลองดูข้างในครับว่าจะมีหรือเปล่าหรือว่าบอสข้างในมันไม่เกิดแล้ววะ หรือว่ามันจะสุ่มเหรอวะทุกคนจริง ปกติมันข้างในตัวหนึ่งข้างนอกตัวหนึ่งหรือว่าแอดมินเขาตั้งใจทำหรือว่ามันบังเอิญ2รอบติดเลยวะทุกคนเพราะว่า อาจจะแบบไม่อยากให้เด็กวิ่งเข้าวิ่งออกมันฟาร์มลำบากฟาร์มนานไงก็แบบให้อยู่ข้างนอก2ตัวเลย เป็นไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเขาอาจจะย้ายจุดเกิดบอสไงทุกคน <laughs> ลิ้นกูผ่านหมดแล้วทุกคนโอเคก็สำหรับเทอมนี้นะครับ NEW Siam Z นะครับขอจากไปเท่านี้คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับบอส5ตัวก็มีของหลุดมาก็คือ 15% นะครับผมซึ่งถ้าฟาร์มไปเรื่อยเนี่ยผมคาดว่า พวกที่เหลือเนี่ยอาจจะ drop ไปอีกแน่นอนครับทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับคงขอจากไปเท่านี้ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามใครเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ NEW Siam Z แนวสยามแล้วก็ของมีราคาแน่นอน 100% เพราะว่าเพิ่งเปิดใหม่ทุกคน บอกเลยว่าลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้ขอจากไปที่ทุกคนไปละขอบคุณที่รับชมจนจบ ที่กูพูดเร็วไปพูดเร็วฟังไม่ทันขอโทษด้วยเพราะกูเป็นอย่างนี้ทุกคลิปแล้วน่าจะชินกันได้แล้วนะครับทุกคนโอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบายขอบคุณครับ